I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
ก็มีจุดเด่นแล้วก็ความสวยงามที่เราสามารถ ใช้เป็นจุดขายของเราได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับแค่ลองปรับมุมมองดูแล้วกันแล้วก็ลงมือทำผลลัพธ์มันก็จะเปลี่ยนครับ สวัสดีครับมิกจิรัตน์วิรพรสวรรค์ครับ Managing Director ของ Kachonghills Tent Resort จังหวัดตรังครับผม บริษัทตัวนี้เนี่ยเกิดขึ้นจาก3พี่น้องนะครับที่เป็นพี่สาวผมแล้วก็น้องชายผมที่เรามีส่วนร่วมในการช่วยกันออกแบบช่วยกันคิดโรงแรมนี้ขึ้นมา สำหรับคอนเซปต์ของรีสอร์ทของเราเนี่ยก็เป็นรีสอร์ทแนว glamping นะครับซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ในสมัยรัชกาลที่ 6 ที่พระองค์เนี่ยเคยเสด็จมาที่น้ำตกกระช่องแล้วก็ set up ค่ายลูกเสือหรือว่า Tiger Wild ซึ่ง landscape หรือว่าพื้นที่บริเวณรอบๆเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ป่าขนาดใหญ่ที่คนตรังเนี่ยยังเก็บรักษาไว้อย่างดีมากๆนะฮะ การที่เรามีพนักงานมาทำงานทุกวันเนี่ยเราก็ใช้ recruit คนที่อยู่ใน location แถวๆนี้เพื่อที่จะสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่นี้ก็ทำให้เศรษฐกิจพื้นที่ตรงนี้ครับมันหมุนเวียนแล้วก็สร้างความยั่งยืนต่อไป กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือว่า Diprom เนี่ยครับก็ทาง Kachonghills เองเนี่ยเราก็ได้ร่วมในแคมเปญหลายๆแคมเปญอย่างเช่นการอบรมสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนของธุรกิจหรือว่าแนวคิดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจครับผม เสน่ห์ของ Kachonghills เนี่ยผมว่าคือการอาบป่าแล้วก็มา enjoy ประสบการณ์เรื่องของชุมชนแล้วก็ความภูมิใจของคนตรังเนี่ยครับอย่างเช่นอาหารนะครับซึ่งเป็นเสน่ห์มากๆของจังหวัดตรังครับผม เมื่อมาตรังคิดถึง Kachonghills ครับห้องรับแขกจังหวัดตรังครับก็จะมอบประสบการณ์การพักผ่อนอย่างตรังปราณีตนะครับที่ Kachonghills Tent Resort ครับ